จ้าพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็แดดฮ้อนแดดเซาะแดดใสขนาด ก็เลยเก็บมาคิดมาแล้วก็มาจะปิดวันตากแดดเนาะ อันจะจงไว้กินไว้ตากแห้งนั่นละ ก็เลยพอเดียวว่าจะมาปิดวันมัน มันยังแห้งไว มันยังซับเนาะ แดดกะเซาะใสอีหลีเด้มื้อนี้นะ ว่าจะมาปิดวันมันได้ เก็บไว้ตากเสียก่อนว่า พอได้ซื้อแดะยามแล้งยามอันนั้นแหละ โคไว้เนาะ เป็นมาคิดแห้ง เอาไว้ใช้ไว้สอย ยามมันอึดมันอันนั้น ช่วงหน้าฝนนี่มันก็ได้มาคิดดิบหลาย ก็จะมาตากแห้งไว้เสียก่อนว่า พอได้คบได้กิน ได้ก็ไม่หลายดอก พี่น้องทักทายเฮามากับพุ้นละ คำมันได้กะ ปานต่อไปพุ้นละ กะเก็บเพื่ออยู่ เพิ่นจะได้แถวบ้านนี่กะ เก็บเพื่อนำอยู่ จะได้หลายๆเด้เนาะพี่น้องเอ้ย จะได้อั่น พี่น้องผู้เลือสั่งมาละ เออได้ได้ให้ทุกคนนะ พริกพริกโสนพริกปลอดสารพิษได้นี่นะ ปลูกอัน อยู่แถวไร่แถวนานี่นะ ปลูกแซมเบยาง มันไม่ได้ต้นมันเสปลูกยามแล้งว่ายามแล้งผัดเบมันผัดมีอ้อเพาะผัด ก็ได้เบมันมีหลายค่ะมันได้เบมันหลายเสียโอ้ยปลูกให้มันหลายๆเสือที่ทางเก็บที่ทางเอาไปหายแล้วพี่น้องผู้เลือถามมาทักมาก็ได้เฮอเพิ่นคู่คนเนาะ อันนี้โหลดโอ้ยว่าจะมาปิดวันไว้ว่ะ ปิดไว้ตากแดดซะก่อนว่ามันอย่างนั้นมามาคิดนะขึ้นงามงามเพิงอยู่มาคิดนะ ตะเสือแดดคักๆแต่มันละแห้งไวเนาะพี่น้อง จ้า พี่น้องจะได้กับพุ่นละปาหน้าปาในเพิ่นเด้อ ขอบคุณสวัสดีค่ะ